สวัสดีครับ ผม IZE Used Car ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถหรูอดีตค่าตัวล้านกว่าบาท ระดับผู้บริหารอีกสักหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์ Honda นะครับ คันนี้คือ Honda Accord ชื่อในวงการรถคือ Accord งูเห่านะครับ ปัจจุบันค่าตัวเหลือแค่ 80,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ที่เราเปิดขายกันให้ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ รถเป็นรถเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สีน้ำตาลเดิมโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ สีเงาฉ่ำทั้งคัน มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไป โครงสร้างดีนะครับ ศูนย์ดี คันนี้ลูกค้า service ไปแล้วประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ยางปี 22 เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่ถึงหมื่นโลนะครับ สีสันโดยรวมเงาฉ่ำ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ Airbag ABS ครบนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า มีม่านหลังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ กล้องหน้ากล้องหลังครบนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ได้เครื่อง VTEC ด้วย นี่นะครับ สีสันโดยรวมก็ยังสวยงาม เอาไปขับขี่ใช้งานนะครับ หรูหรานะครับผม ตามสไตล์ Accord ช่วงล่างนิ่มนะครับ รถล้านกว่าบาทเหลือแค่หลักหมื่นนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม นั่งได้หลายคนนะครับ คนเฒ่าคนแก่เด็กวัยรุ่นใช้ได้งานได้หมดนะครับ ภายในสวยนะครับ มีริ้วรอย การแตกลายงานของหนังตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ พับข้างปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ สวยงาม เบาะหลังเนียนๆเลยนะครับ มีม่านหลังนะครับ แบบดึงนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นให้ดูนะครับ นี่นะครับ มีม่านหลังแบบดึง กันแดดได้นั่งสบายนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจมีรีโมทเดิมโรงงานนะครับ สามารถเปิดฝากระโปรงท้าย โดยรีโมทได้เลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่มเงียบนะครับผม
แล้วก็ต้องทำประโยชน์ภายใน 4 เดือนนะคะ
แอร์เย็นฉ่ำ นี่นะครับ ขับขี่ใกล้ไกลสบายนะครับ นี่นะครับ บอดี้สวยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เราทำส ปาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขัดเคลือบให้อย่างดี นี่นะเครื่องนิ่งเงียบ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ คันนี้ภาษี66นะครับ เอกสารพร้อมโอน นี่ครับ ด้านท้ายก็กว้างขวางนะครับ ยัดเด็กได้นะครับ ใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆ อุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ นี่นะครับยาหลุมอะไรทุกอย่างอยู่ครบสะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม เราเข้ามาอยู่ในส่วนของภายใน Honda Accord คันนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะ คนขับปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนลงเอนหลังไฟฟ้านะครับ สบายๆนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม รอบเดินเรียบนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เหยียบติดเท้าดีนะครับผม นุ่มเงียบนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลย service ให้ครบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังนะครับ โยนลูกแล้วน่าสบายนุ่มเหมือนนั่งอยู่บนปุยนุ่นยังไงอย่างนั้นนะครับ หาขับขี่ใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวัง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับ มีบริการส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับ โดยรถสไลด์ออน หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ